สวัสดีครับช่องอ้ายด้าคืนถิ่นดินอีสานครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับตอนแรงๆครับผมวันนี้วันที่สองครับ ฟ้าครึมๆนิดนึงนะครับผมคือยังฝนอยู่ตกนี่แหละครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ประมาณสี่โมงห้าโมงแรงครับ เทียดวาวครับพี่น้อง ว่าวเครื่องบินครับเมตรห้าสิบครับผม สนามแลนเฮาเกี่ยวเขาเพิ่งเสร็จครับผม เดี๋ยวลองแลนเบิ่งครับว่าสีขึ้นเป็นแบบไหนครับ ติดตามชมเบิ่งครับพี่น้อง ครับผมก็ เอาพิงไว้นี่แล้วกันครับผม บ่มีคนเดียวให้ครับ บ่รู้ว่าสนูมันสิดังบ่ พอดีบ่มีคนเหมือนสนูครับขึ้นไปหลายดวงนะครับผมทางปุ่น ทางในบ้านก็ปล่อยไปแล้วหลายดวงแล้ว เดี๋ยวลองแลนเบิ่งครับพี่น้องช่วงค่ำๆนิดหน่อยนะครับผม สี่โมงห้าโมงแรงครับ ขออนุญาตปล่อยเสือกก่อนครับผม แต่เบิ่งตอนขึ้นนะครับ ครับผมพร้อมแล้วครับพี่น้องเอาขึ้นเลยครับ มีอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงครับพอดีอยู่อยู่บ้านมีงานกฐินครับ เอาเอาเลยครับ คักคัก คักขนาดครับ สุดยอดครับผม ขออนุญาตปล่อยเสือกครับ โอ้คักคักเลยพี่น้อง สิบ่ล่องหลายนะครับผม ครับ สิบ่ล่องหลายครับพี่น้องนี่ขึ้นตรงดีครับ บ่มีอาการหมุนครับ โอ้ดึงแห้งครับ ดึงแห้งครับพี่น้องดึงแห้ง เขาชี้ฟ้าแล้วครับ เขาชี้ฟ้าแล้วพี่น้องโอ้ยคักขนาด ขึ้นสั้นบ่ครับ จังหวะนี้ครับจังหวะตึงครับ เขาชี้ฟ้าแล้วครับ เดี๋ยวเอาลงครับพี่น้อง เอาลงครับขออนุญาตเอาลงครับ ปล่อยเชือกตัวนี้ประมาณสามร้อยเมตรครับ เฮ้ยพอถึงสามร้อยประมาณสองร้อยเมตรครับ วาวดวงใหญ่ก็ยังเห็นชัดๆอยู่นะครับเนาะ ปล่อยเสือกประมาณสองร้อยเมตรนี่ ขึ้นตรงดีนะครับผม ร่มบนดีครับผมร่มบนดีดึงแห้งครับนี่ เสือกวิ่งวิ่งเลยครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงครับ โอเคครับ จับได้คามือครับ เดี๋ยวปล่อยล่องปล่อยคามือเบิ่งครับมันสีมีล่มพอดีปล่อยได้บ่ ปล่อย ปล่อยข้ามือบ่ได้ครับผมแต่ว่าเรียนจ่อๆเลยพอที่ได้อยู่เรียนประมาณ สามสิบเมตรประมาณได้ที่ได้อยู่ครับแต่ว่าที่ขอ พ่อไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม เป็นวาวเพิ่นนะครับผมเอามาทดสอบครับ นะครับผมมีคนจองแล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม ขนาดสัดส่วนก็ห้าสิบห้าสิบทั้งหมดเลยนะครับผม ตรงนี้ห้าสิบครับตัวนี้ห้าสิบ ตัวนี้ห้าสิบครับ ห้าสิบช่องว่างก็ห้าสิบหมดเลยครับผม ว่าวเครื่องบินร้อยห้าสิบเซนครับ ร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้ความสมดุล ก็ได้จำกัดนะครับผม ขึ้นอยู่กับว่าปีกครับ คันปีกแข็งก็ใส่สนูใหญ่ๆจักหน่อย คันปีก อ่อนก็ใส่สนูหน่อยครับ แต่ตัวนี้ เมื่อกี้อยากกินหัวจักหน่อยนะครับผม อยากกินหัว อยากกินหัวไปทางซ้ายจักหน่อยครับ ก็คือเลื่อนสนูมาทางนี้นะครับผม คันกินทางใดก็เลื่อนสนูไปทางปรับอีกตรงข้ามกันครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม พอกันคลิปหน้าครับผมมีหยังเด็ดๆดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครับผม กิริยาท่าทางวาจาบริภาพกราบขออภัยครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับ ครับผมตวงกับประมาณนี้แหละครับเข้า ดึงจากมุมตรงนี้ครับ ดึงจากมุมตรงนี้ครับ โยงมา ใส่นี่ประมาณนี้กึ่งกลางครับ กึ่งกลางของปีกครับ ตัวนี้กึ่งกลางของของโค้งครับผม โอเคครับสวัสดีครับ